เฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยก็ดีนะ
แตกไปเถอะเชื่อกูดิ แตก
อ่ะหายหมดเลยอ่ะครับ
อุ้ยแตกไปดีซองอ่ะ
ซองอะไรวะ โอ้ซองกันเลย
250K
50K
ที่ไหน
แต่แล้วมากกว่าพี่สุดอะ
กูอ่อนๆนะซองกาก
เพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
ฮัลโหลผมจะแตก
เอ้ยพี่แอดมินไปดิพี่แอดมินคนเล็กไปดิ
ไม่ตีไปกูไม่รับ
เออได้
กูเล่นแคน
นะ เล่นแคนดิ
กูเล่นแคนไม่ได้เล่นตีอย่าเออ
เออเด็ก
แอดมินเอาแม่งดิ
เพื่อนลงก่อนปะ
เพื่อน
เฮ้ยช่วยกูหน่อยดิ
โอ้โห แตกมันก็แตกไวเกิน
เพื่อนเก็บของกูดิเฮ้ยเพื่อน เก็บของกูเออ เก็บของกูเก็บของกู โหเพื่อนแม่ง
ขอหนึ่งหนึ่งได้ป่ะขอหนึ่งหนึ่งขอหนึ่งหนึ่ง
กะโหลกไอ้เหี้ยแตกหัวสามเม็ดติดหลังโป
ไปยิงยิงยิงมันยิงมันยิงมัน ไปแล้วจ้ะ
เก็บมาไม่ลงผมอ่ะ
คุณครับ บ๊ายบาย
วอลมาแจกวอลมาแจกใครยิงแตกเอาไปเลย
ไหน
ก็ไหนบอกแจกไอ้นี่ทำไมเขามันต้องมาฟันด้วยอ่ะเขาบอกแจกอ่ะ
ไอ้ที่ยังมา
เออ
ขอหนึ่งหนึ่งดิหนึ่งหนึ่งเอาเปล่ากล้าไหม
กูใครอ่ะกูใครกูคนละคนกับมันใช่ป่ะ
พี่คือคน
โอ้พี่ผมยอมพี่แล้วผมขอหนึ่งหนึ่งกับเขาเถอะนะพี่คุมให้ผมหน่อยดิ
ไม่
ผมจะเอาไปหนึ่งหนึ่งกับเขาอ่ะพี่คุมให้หน่อย ผมขอหนึ่งหนึ่งนะ
พี่คือคนดังที่สุดในโลกแล้วพี่ก็หล่อที่สุดในโลก
FC นะครับ FC นะครับ
ยิงกูเจ็บไม่เอา
โทษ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  ผมปืนไม่แรงหรอกพี่เฮ้ยพี่เพื่อนยิงอย่ายิงเพื่อนผม
เฮ้ยกูได้ปืน
แสดงว่ารอดนะผมแสดงว่ารอด
แหมดูดิ
แสดงว่ารอดใช้ได้ใช้ได้ไอ้นี่ใช้ได้
กูขอตัวดิกูขาดตัว ได้ปะ
ไม่เอากูเก็บไว้
อร่อย
ไอ้พวกเหี้ย
มึงมาดูตัวที่นอนตรงโต๊ะดิเหี้ยโคตรสวยอะดูดิเห็นไหมอย่างสวยอะเป็นไงสามเรื่องมาถึงกัน
เจ้า
ก็ข้างในกูก็ล่ะเอามาแจกเอามาแจก
ไหนไหน
ไปแจกค้อนอีกอันหนึ่งมา
เฮ้ยพี่ขอหน่อย
เฮ้ย ใจดีเกิน
ใครยิงแตกไปเลยนะ
อุ้ยมืดมืดมืด
ไหนคนไหนแจกค้อน
ค้อนตัวตะกัน
เอาดิแตกหนึ่งเอาแตก
จุ๊บกระโดดจุ๊บมาเตะกูได้ทศกัณฐ์เย่เย่ได้ค้อนเลยขอบคุณครับพี่ FC คนไทยไอไทยแลนด์
ถ้ามึงโดนลูกกระสุนก็มึงเงี้ยนั่นตาย
จุกมาเต้เพื่อนเพื่อนจุกมาเต้
แสดงมึงได้ของเลยแต่ถ้ามึงไม่รอดก็
จุ๊บมาสเตอร์หมุนหัว
เมื่อกี้มึงพูดจุกมาเต้
เอาไปเลยเอาไปเลย
จุกมาเต้
เอาไปเลย
แจกต่อไหมแจกต่อไหม
แจกต่อไหมผมยิงได้เย่จะมาทิ้งมาพี่ห้ามยิงดิโหพี่ก็จุ๊บหนีเอาได้ป่ะ
ไม่ได้ครับต้องยิง
แล้วมันได้ก็ไม่ต้องยิงก็ตาย
ต้องยิงถ้าตายเองตายถ้าเองรอดเองก็ได้ของไงแต่ถ้าเองไม่รอดเองก็ตาย
โอ้ผมยิ งหัวพี่สามสี่
พี่แจกหัวหมูได้เปล่า
มาเด็
เฮ้ยคนไหนวะบอกมาดิแจกหัวหมูนะ
แจกหัวหมูนะ
ขี้โม้ไอ้เหี้ย
มันไม่กล้าแจกหรอก
แจกเปล่าก็ได้
มึงก็ถามว่ามีหรือเปล่าหาคนหนึ่งหนึ่งขอด้วยมั้ง
เอาในบอกจะแจกอะแจกต่อดีรอเก็บ
ไอ้เหี้ยกูแตกไปแล้วไง
แจกข้างนอกเลยแจกข้างนอกเลย
เหี้ยได้หัวตัวก็ได้ปืน
ไอ้แบงค์โปรดุดไอ้แบงค์โปรดุด
แจกต่อฮะ
ไม่ตกสักหน่อยเออแบงค์โปรดุด
เฮ้ยเพื่อนขึ้นมา
พี่ไปถมเพื่อนผมดิพี่ไปแจกเลยไปแจกไป
ยังไม่ได้แจก
ไอ้ผู้เรา
เออกูรู้แล้วเดี๋ยวกูจะไปวอล
เพื่อนพี่เพื่อนกูไปดิเลข2
มาดิป่ะรอแป๊บนึง
เพื่อนพี่เพื่อนกูไปดิเลข2เฮ้ยเลข1พี่ดิ
เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่เพื่อนกูดิเลข1ฮัลโหลพี่ดิเพื่อน
เลขอะไรเลขอะไร
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
ดูเปิดโปน
เดี๋ยวกูไม้เดี๋ยวกูมาอย่าเพิ่งบอกนะอย่าเพิ่งบอก
ไปไหนอะ
แป๊บเดียวเข้าห้องน้ำแป๊บ
ตีไปแล้วเลขหนึ่งอะเขาไม่รับ
แตกไอ้ผู้ระวัง
โอเคพี่ผมรับก็ได้พี่ขอของขึ้นมาได้ไหมอ่ะขอของขึ้นหน่อยพี่ยังไม่มีแล้วว่ะขอร้องพี่ต้องการค้อนมากเลยพี่ผมขาดไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ยมึงเอาค้อนออกไปพี่
มาเลย
ค้อนผมอ่ะผมไม่ได้จะตีหรอกเมื่อกี้ผมจะบอกขึ้นไปที่ผมหน่อย
เพื่อนแตกอุ้ยเพื่อนกูรอดได้ไง
อุ้ยมืด มันจะเอาค้อนอย่างกูใช่ไหม
ข้างบนเปล่าเอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ขึ้นมาแจกของข้างบนดิท้อ
ล่วง
ไหนไหนกูตบตรงไหนครับ บอกหน่อยดิ ฮะ
ให้แจกขึ้นมาฟังกับผมมา
แล้ว
ไอ้มึงยอม
นายบอกนายจะแจกอะขึ้นมาแจกเลยพวกผม
โอ้ยเหี้ยหมายตายอ่ะโอ้ยเหี้ยหมายเล่นยากกากไอ้เหี้ย
อดีตตัด
ไอ้เหี้ยมันหลอยหลังกูอะ
โอ้ยหัวกูไม่ถึงไอ้เหี้ย98.9
แตกดิ อะไรใครแตกวะ
พวกผมลุมล้อมไปหมดนี้แล้ว ทุกคนต้องมอบตัวซะ
เออเดี๋ยวกูเรียกใครกูลงมา
ไปใจเย็นขอโทษ
ไปพร้อมเลย
เอง
ไปดิปะ พร้อมแล้ว
มาไหน
มาขึ้นเลย
มาดิ
อันหนึ่งวอลคอนกัน
เอ้ยเพื่อนเอา
อันหนึ่งวอลคอนกัน
เอาของมาระเบิดดิ
ขึ้นมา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 แล้ว
ปะ มึงอยู่เจ็ดอัน
เดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้
มาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไอเอาตัวไหนก่อนดี ไอ้อย่าเพิ่งไปยิงเดี๋ยวให้มันขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งไปยิง
มันเป็นตะเกียบ
ไอเอา
ไอตัวถอยหลังดิตัวหลังมัน
ตัวหลังเหี้ยกูจะตาย
วิ่งมา
เอ้าเพื่อแตก
เฮ้ยเก็บของเกินเพื่อน
เฮ้ยเราขึ้นมาพวกเราขึ้นมาพวกเราขึ้นมา
เอาดิเอาดิเอาดิ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
อันหนึ่งเหี้ยกูจะตาย
แตกสองแตกสอง แตกสอง
หมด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 
โอ้พี่อย่าเล่นตีดิเล่นตีนี่มันก็ไม่ได้พี่
ไอ้ไม้ยังหิวของดิ
เราต้องเก็บไว้ก่อนมาชีวิต
เออว่าแต่จะโกงแน่เลย94แน่เลย
เออแม่งโคตรถึกกันเลย
นั่นเลยอ่ะ
ก็บอกอยู่ว่าใส่94 94ไง
ยิงหัว
94ไหนดูหน่อยดิ
ตัวไม่เข้าเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่เข้าเลย
เอ็มเอ็มเอ็ม
ว่าเปิดเดทแน่เลย
เปิดเดฟพ่อมึงฟันคนเข้า ไอ้เหี้ยกูยังได้เปิดเดฟฟัน
มึงก็ไม่ด่าเขาไอ้ไม้เหี้ย
เอ้ยกูไม่เคยเห็นนะมึงเปิดเดฟอ่ะกูเคยเห็นแต่เปิดช็อตนะมึง
พวกนายพวกพี่ขึ้นไปบ้างดิเดี๋ยวพวกผมโถม
กูไม่มีปืนกูไม่มีปืนไอ้เหี้ย
ก็ผมก็เล่นมีดเนี่ย
แจกของเขาไม่ได้ให้ตีจะตายหรอก
มาเดี๋ยวเอาปืนนี้ไป
ให้
น่าเดี๋ยว
เออดีดี
ถ้าจะแจกแบบนี้เขาเรียกว่าคิวนี่แบบลอกฆ่าเลยชัดเลย
ล่อค่าล่อค่า ล่องรอ
อ้าววันนี้แจกของเขาต้องไปยืนแจกให้ตาย
ไม่รับ
อันนี้เขาแจกภาษาเลย
หัวใจมันกระสับกระส่าย
หัวใจมันได้
ไอ้ธงมันนอนไม่รับ เนี่ยครับมาเนติธง
มาในพิโสม
โอ้พวกมึงไม่ขึ้นเลยอ่ะดูดิ พวกมึงขึ้นกันหน่อยดิโอ้โห อะไรวะมึงจะเอาค้อนนะมึงจะเอาเวท ผมไม่กล้าทั้งทีมึงไม่ขึ้นมึงไม่ใจอ่ะ โอ้พวกกันโหลกเอ้ย
ไปไหมเรารอข้างบนเลย
มีหัวตัวจีอาร์ปืนจีอาร์หาแรกคาร์บอนเยอะมองคุยสัตว์
หาแรก
เว้ย
มองคุยเอาปะ
ฮะ
มองคุยมึงเอาปะ
20 บอครับเอ้ย30 บอซื้อครับ
มองคุยยึด
มานี่มานี่มาอาเจียกูเลย มีของแถมไปด้วยไม้เอาเปล่า
อะไร
เอา30 บอ
งง
ยึดถือค้อนนะมึงเอาปะ
มึงไม่เอาแล้วแต่
เกียร์เครดิตลบหนึ่ง
เกียร์เหี้ย
มึงเอาปะ
คุยเพื่อนกันทำไมเราต้องเก่ง
เครดิตลบหนึ่งครับ
อ่า
เครดิตหนึ่งเครดิตลบหนึ่ง
บัตรถง
กี่คน
โปอยู่
มันล่อมันล่อ
เหมือนโหดอะ
ก็พอตัว
เฮ้ยขอนมาขอนมา
เฮ้ย เพื่อนยังไม่ขึ้นเลย
2,000นี้อ่ะ
กวยเหี้ย กวยเหี้ยลงมีสัตว์
โอ้ยกูแตก
ไม้ตาย
เขาแตกกูยิงได้นะกูยิงได้นะ
โง่เหรอ
ไม้เอ้าไม้กูไม่ได้คอน
กูได้เว้ยกูยิงได้
ไอ้ไม้กูไม่ได้คอน
เหรอโง่
ไอ้เหี้ยมาไม่โลดที่เราเอามาเอามาเอามา
ไอ้เหี้ยกูแค่เข้ามาจากเซฟอ่ะ
เอามา พี่เอามาหา พี่เอามา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเราไม่ได้คอนไอ้เหี้ยนั่งดูดคอนเขาคนแรกเราไม่ได้คอน
กูไม่ให้มึงหน่อยควาย
ผมยิงได้ทำไมอ่ะ
กล้าทิ้งโลกเออ
ทิ้งทำไมอ่ะ
ใครยิงได้วะ
ทำไมต้องแอกอ่ะ
เราไม่ได้คอน
ทำไมต้องแอกอ่ะมีตัวหัดเจียทำไมต้องแอกอ่ะ
ไปดูศพเลย
เออได้
มา
ไอ้ไม้มาของที่กูมา
หัวสองตัวหนึ่ง
กูเก็บ
ก็มึงเอาคอนกูไปเหี้ยนั่งดูดคอนคนแรก
คอนกูไอ้เหี้ย
ไอ้นี่นะตัวกระเป๋า
โอเค
ลองคอนกูไอ้เหี้ยวิ่งเอาเข้าไปเก็บในคลัง
คอนกูสี่อัน
มี8 อัน
ควายเหี้ยกูไปนี่มาวัวใครมา
น้องนอนไม่รับ
พอมึงตายเลยไงไอ้ซ่า
นวะ
แม่มึงใส่ป
โอ้ยนวะ
กูแหวฟันกูป่ะฟันกูไหม ฟันกูไหม
สวัสดี
เฮ้ยกูรอดเหยื่อแล้ว
สว่างเพล
มา
เนี่ยมาหัวเป็นหนึ่ง
เมื่อกี้นี่มันจนเจอกู
เฮ้ยมันที่1 วิ
มืดเลย อะไรดิ้งวิลองแล้ว
หัวใจกระจับกระจาย
มีค้อนหาแรกปืน
ต้องนอนไม่รับ
โอเมก้าครับมีค้อนหาแรกปืนโอเมก้าครับ
ไฟกาจู
หัวใจกระจับ
เฮ้ย
เย็ดแม่แม่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้
ทำไม
เจนอนรับ
เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ย
มีค้อนหาแรกปืนโอเมก้า
ลาว
เฮ้ยกูแลกปืนเลยดิ
แลกไร
เอาค้อนไป เออ
ไม่คุ้มอ่ะ
เรื่องของมึง เอาแตก
เอาเพิ่มให้
เอาไอ้บูแตก
ฮัลโหลเพื่อน
เอาเพื่อนเอามาเพื่อนเอามา
ไอ้ซองโอเมก้าเป็นเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยก็แปดแตก5,000แตกไม่รู้อ่ะ
มันข้างหน้าเท่าไหร่อ่ะข้างหน้าขึ้นเท่าไหร่
แปด
8ได้เหรอ
80,000 80,000
ไม่เกี่ยวว่า5,000อ่ะ
ได้ไป80,000 ได้ไป80,000
หัวโคตรแรงอ่ะมันเขียนอย่างเงี้ยหัวโคตรแรง5,000บวก เออเล่นบวกเนี่ย
พวกกูมีแล้วหัว98
ไอ้เหี้ยกูว่ามีวะ
หัวนี่
โอ้เหี้ยกูดูไม่ได้เลย
เจโก้อยู่เหรอเฮ้ยเหมือนกันเลยเพื่อนกูเลยเจ
แลกปืนโอเมก้าให้แลกกับค้อนกูว่าปืนมึงอะ อยากได้กูจะไปเล่นยิงคนแล้วเนี่ย
มาดิ 2S
กูได้ค้อนแล้ว
เฮ้ยค้อนกู
2S เล่นค้อน
อะไรกูฟันแตกอ่ะเออลองค้อนมึงฟันแตก
สู้นะ
ไม่80,000นะเหี้ย
บ้านกูหาพ่อไงเด็กเหี้ย
เอาลองเด็กเหี้ยเดี๋ยว
เหี้ยมา
ไอ้พี่เหี้ย
อย่างด้วยกัน
เด็กเหี้ย
เอามาเคแต่ครับทุกคน
ไอ้เหี้ยมึงสู้มันไม่ได้โอ้โหนี่ยังชอบเลย
กูเหรอกูเก่งไหม
เก่งเหี้ยเจอกูล่ะ
มาดิเหี้ยคิวอ่ะมาดิเย็ดไหม
มาดิเย็ดนะมาดิ
มาดิเย็ดไหม damage 70,000 70,000คูณ8ได้เท่าไหร่ครับทุกคนบวก1บวก2บวก3บวก4บวก
เป็นไงอ่ะเรียบร้อยไหม
บวก1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6
เฮ้ยฝนแม่งตกไว้เหี้ย
ฝนบ้านกูเอง
ฝนบ้านพวกมึงตกกันปะวะ
ฝนบ้านกูเนี่ยตกไอ้เหี้ยกระพึ่มไหมอ่ะกูอยู่กรุงเทพไง
ตกดังบึ้ม
เออ
ไอ้ซักถง
ไอ้คิม
พ่อ
ไอ้เหี้ยวันเดอร์ฟัก
ว่าอุกกาบาตตกไว้
ไม้เอาเป่าวิ่งไวไม่
ไม่มีอ่ะไม่มีหมดแล้ว
เออเยี่ยมจำไว้เลย
มีจะเป่ารูอ่ะเอา
กระเป๋ารูกระเป๋าวิ่งไวไหมควาย
เอาเป่ารูไอ้ควายพ่อมึงเอาเป่าวิ่งไว กระเป๋ารูกระเป๋าเลือด รูเลือดไอ้ควาย
ไอ้คิมพี่คิมพี่คิม
เย็ดแม่นะมันเฟี้ยวยังวะแต่ละวันมันเริ่มเฟี้ยวขึ้นทุกวันแล้ว
เหี้ยเอาทานอสยิงกูไม่ตาย
พี่คิมขอ50เซนหนึ่งพี่คิมมาเหี้ย 2x 2x แล้ว 2x ตามแล้ว
2x แพ้กูอะค่ะ
เอ้ยไอ้ที่นี่คือใครวะเนี่ยคนเนี้ย
กูเอง
น้องนอนไม่รับ
คิมโง่เฮียคิมโง่ควาย
เฮียห้าร้อยมา
ไอ้ควายมันวัตเตอร์ฟักไม่ใช่คิม
คิมคิมคิม
วัตเตอร์ฟักไม่ใช่คิม
คิมมึงฟังกับกูได้ยินไหมสองคน
วัตเตอร์ฟักไม่ใช่คิม
มึงเอามาตบมันมันไม่ได้หรอก
แล้วตัวไอ้คิมไม่ใช่หรอ
มันวัตเตอร์ฟัก
ไม่ใช่คิมวัตเตอร์ฟักไหน
แล้วมึงใครมึงคือใครไม่ใช่มันตัวใครมันตัวใครมันตัวใคร
ตัวไอ้คิมลาดไอ้คิมแต่วัตเตอร์ฟักเรามาเล่น
และไอ้เหี้ยคิมไปไหน
ไอ้เหี้ยคิมไปตาย จังไรเป็นไงโดนด่าดิจังไรเนี่ยจังไรอ่ะน้องนอนเฮ้ยจีอาขึ้นเฮ้ยจีอาขึ้นเอาจีอาดิ
ไอเด็กเหี้ยไอ้สัตว์ข้าวนะขอไอ้เหี้ย
เฮ้ยจีอาห้าวจังวะ
ไม่เคยจะตามกันสักคำ
ตอนทำในแต่คุณเครื่องใจหาเต็มที่ผมบ้าง
กันบ้างละกัน
รับหลังจะไปทำใครใคร
หลับหลังจะไปกับใครใครแต่บอกมาพร้อมนำตัวไม่จริง
รับหลังน้ำมันทำไมไหนที่ยังไม่พอ แต่ก็ทำใจ แต่บอกผมรู้ ผมรู้ตรงนี้
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม้ร้องไม้
ฮัลโหลมันไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ได้ยินแม่
โตอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยพ่อค้านี่เริ่มเท่ขึ้นทุกวันแล้วมึงดูดิ
เออก็ชอบพวกเขาไอ้เก่งก็ชอบไปอ่ะยาวอ่ะ
อยากใส่เดียวอ่ะ
เก้าเก้าขอให้เลยขอเลย
ยังโอมาเตอร์ฟักเกอร์
ผมไม่เคยกล้าวัดเลยเนี่ยเก้าเก้า
อะไร
ตีมาตีมาตีมา
ไม่ได้เป็นนาตี้ไม่มีตี้
อ๋อเหรอ แล้วแต่อะไรเนี่ย เน็ตซะเฮ้ยเจียโดนเจียโดน
ยังโอมาเตอร์ฟักเกอร์
ไอ้เหี้ยกูฟันนี่แตกโอ้โดนกันกูไม่ได้ โอ้
อย่างโง่
แม่ง
อย่างโง่
ไอ้เหี้ย
โง่พ่อมึง
มาคุยดิสัตว์กูอยู่ในเซฟแม่งแตกเฉยเลย ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
กูวิ่งเข้าเซฟมาแล้วไอ้เหี้ยแตกได้ไงวะ
มึงไม่นั่งมึงกระโดดอยู่อะ
ก็บอก เลยว่าอย่างโง่
โง่พ่อ
เจีย
อ้าวขอโทษขอโทษขอโทษ
กูวิ่งมาอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย แตก
อ่ะก็มึงยังกระโดดอยู่ไง
ถ้าตรงนี้กูไม่ว่าเลยไอ้เหี้ยกูวิ่งมาอยู่ตรงเนี้ย
เลือดตกตายเปล่า
ตกใจเหี้ยตัวละครรีเลือดไอ้เวร
แตงโม
แบบเลือดตกหนักอะ
เฮ้ยเจียขึ้นเจียมึงอยากแตก
ใส่ถุงเม็ดเลยอะหมดถุงเม็ดอะวิ่งฟันมาตุ้มดุ้งดุ้งอย่างเงี้ยเลยอะ
ทำไมอ่ะพีทแล้วไงอ่ะพีทกล้าขึ้นมาล่ะ
เออพี่ข้าวขึ้นมาล่ะพี่กล้าขึ้นมาล่ะ พี่แล้วไงอะพี่กล้าขึ้นมาล่ะ ไม่มีใครปากแล้วพี่กูแล้ว ฝีมือไม่มี skill ปากไว้ก่อนเนี่ยแค่นี้ เอ๊ะภูทำอะไรอ่ะ
โอ้จีอาร์กระโปงไอ้เหี้ยดิ
เอาดิฟ ดิสไอ้ควายเขามีแต่ดิสมึงอะดิฟดิฟดิฟพ่อ
แล้วเป็นเหี้ยแม่งควยกูเอาออกก็ไม่เอาออกไม่ลงควายจากกูก็โปรไอ้โง่
โง่เออ
เออมึงกล้าออกป่ะมึงกล้าออกไหมเออ มึงไม่ใจเหมือนไอ้จอมเทพเลย
มาดิเนี่ย
ดูฟันแตกคาเซฟเลยอะ ดูฟันแตกคาเซฟเลย
โง่ไอ้เหี้ยแม่งนะจะจากโง่ไอ้โปรไอ้ควาย
บัตเตอร์ฟักไม่ใช่คิม
กล้าไม่เป็นกระโปรง
บัตเตอร์ฟักไม่ใช่คิม
ล็อกตี้กูดิ
แต่เธอประกันถามเซตกัวอยู่ไหนอ่ะ
ไอเปาโง่เปาโง่
เออประกันถามเซตกัว
เปาโง่โง่ มันโง่โง่มึงอะ
โอ้ยได้
โลกมันตีเราไอ้ยัดไม่
แล้วคุยอะไรแม่เย็ด พ่อมึงเหรอ พ่อมึงตายเหรอ อ้าวพ่อมึงตายเหรอ
พ่อ
พ่อมึงไอ้ซัดยิดแม่พ่อมึงตายเหรอ พ่อมึงตายเนี่ยมึงใส่พ่อมึงตาย สงสัยพ่อมึงตายเนี่ย
ขอให้เจียเจียแตกนะครับ
ไอ้พ่อมึงตายเนี่ยพ่อมึงตาย
ไปร้อน
เอสพ่อมึงตายนะเอสพ่อมึงตายนะ
ไอ้ดิ มึงฟังกันเลย
มึง แต่พ่อมึงตายนะพ่อมึงตายนะเอส มึงแต่พ่อมึงตายนะเอส พ่อมึงแต่พ่อมึงตายนะพ่อมึงตายนะ
ไอ้คิมหนึ่งหนึ่งกูต่อเป้า เอาเป้า
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาดิเอาดิเอาดิยายขับรถกับแตกเอาดิ
กูนึกว่าไอ้คิม
เอาดิ
ไอ้คิมกูยิงกระบาล
โอ้ยแคนรับตี้ดี
วัตเตอร์ฟักไม่ใช่คิมเว้ย เฮ้ยเห็นแม่วัตเตอร์ฟักโคตรคมอ่ะเฮ้ยของจริงอ่ะไอ้เหี้ย นี่ของจริงนะมึงอะ
เจียขึ้นเจียขึ้น
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
จอมพลคนโหด
ถ้าใครดูเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่าง
จอมพล